ของท่าน การกระทำ สิ่งใดก็ตามนะคิดดีแล้วก็ทำดีนั่นก็คือง่ายที่สุดนะที่เราจะเข้าใจได้ เมื่อเจตนาชัดเจน อย่างนี้นะทุกคนคนอื่นๆจะ จินตนาการตามไปด้วยอาตมาเชื่อว่าคุณแม่นุออนโยม ทันแล้วก็โยมแมมนะโยมแอดหรือว่าโยมวุก็ตามนะแล้วก็โยมทั้งสองท่านด้วยแล้วก็ คิดตามไปพอคิดตามไปเราก็จะเห็นภาพว่าอีก4 ปีข้างหน้าจะเป็นอย่างไร นี่แหละก็คือ ความสำเร็จเกิดขึ้นจากเจตนาที่ชัดเจนของเรา นะถ้าเราบอกว่าคือปุพพเจตนาคือเจตนาในเบื้องต้นแล้วก็เจตนาในขณะที่เราจะทำเนี่ยชัดเจน นั่นก็จะสำเร็จนั่นเอง เหมือนกับที่ โยมแหม่มได้ ปวารณาแล้วก็แสดงเจตนานิมนต์อาตมาไว้ตั้งแต่ 2-3 วัน ก่อนนู้นนะให้มาฉันนะ ให้มาฉันก็ว่าจะนิมนต์พระอาจารย์จนกระทั่งพระอาจารย์ว่างนั่นแหละบอกว่าเงี้ย นะก็อย่างที่เคยบอกนะไม่ได้อ่อนนะก็เข้าใจเนาะอาตมาพระอาจารย์ณัฐพงศ์หรือว่าอะไรเงี้ยก็เห็นเงียบๆกันอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไม่ฮอตนะ <laughs> ก็ฮอตเหมือนกัน <laughs> ก็จริงๆแล้วก็ที่ผ่านมาก็เป็นงานไม่ใช่งานที่เป็นพิธีการงานที่ อะไรหรอกงานที่นิยมนิมนต์ให้ไปฉันกันอย่างนี้แหละนะไม่ใช่เป็นงานที่บอกว่าเป็นพิธีการเป็นอะไรแบบนั้น หลายท่านก็คิดว่าโอ้จะนิมนต์พระอาจารย์ดุสิตหรือว่าพระอาจารย์ท่านอื่นจะต้องมีงานมีพิธีการเนี่ย หรือว่าไม่พระอาจารย์พระครูท่านก็คงจะเกรงใจแบบนั้นไม่เป็นไรนะก็ไปได้หมดเลย เพราะว่าในชีวิตของพระนะก็ถ้าจะเล่าถึงนะก็คือ อาตมาได้อ่านหนังสือธรรมบทอันหนึ่งนะ พระอานนท์แล้วก็ พระเจ้าปเสนทิโกศลนิมนต์ พระสงฆ์ให้ไปรับบาตร ที่บ้าน7 วันแรกพระเจ้าปเสนทิโกศลตื่นเช้าทำดีทุกวันเลย ก็พอวันที่8ปรากฏว่าตื่นสายตื่นบรรทมสายทีเนี้ย ภิกษุที่ไปรับนั่นนะมีพระภิกษุหนุ่มแล้วก็ สามเณรหรือว่าเป็นจำนวนมากไป หนึ่งในนั้นก็คือพระอานนท์ ทีเนี้ย พระรูปอื่นๆไม่รอแล้วเพราะยืนรอถือบาตรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีพระราชายังไม่ตื่นขึ้นมาทรงบาตรใส่บาตรก็เลยไปหาที่บ้านอื่นก่อนไปรับที่บ้านอื่นแล้วก็ไปกันหมดเลยเหลือแต่พระอานนท์อยู่อย่างนั้นรออยู่อย่างนั้นวันถัดไปก็เป็นอย่างนี้อีกวันถัดไปก็เป็นอย่างนี้3 วัน ภิกษุไม่รอเลยก็ไปที่อื่นหมดเลยพอวันอีกวันที่10พระเจ้าปเสนทิโกศล โกรธกริ้ว กริ้วบอกว่าเราเตรียมอาหารไว้อย่างนี้ทั้งหมดนี่ทำไมพระไม่รอรับบอกว่าอย่างนี้แต่ท่านไม่ได้นึกถึงว่าท่านผิดเองที่ท่านตื่นสายจนกระทั่งจะเลยเวลาฉันของพระไป มีพระอานนท์รอรับบาตรอยู่คนเดียวอยู่รูปเดียว ทีนี้ก็โกรธก็ไปหาพระพุทธเจ้าบอกว่าทำไมภิกษุปฏิบัติต่ออย่างนี้กับเหมือนคว่ำบาตรเราเลยบอกว่าอย่างนี้ นะก็พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ภิกษุรูปอื่นนะก็คือท่านไม่มีบุญมากเพียงพอเท่ากับพระอานนท์ พระอานนท์สามารถที่จะรอรับศรัทธาของโยมได้ ด้วยความ อดทน นั่นแหละก็คืออาตมาก็เลยนึกถึงว่าโอ้เรา ไม่ต้องมีบุญมากเท่ากับพระอานนท์หรือว่ามีบุญมากเท่ากับใคร จะเป็นงานไหนก็ตามที่สะดวกที่ไปได้นั่นแหละก็เลยคิดว่าโอ้ แล้วก็เลยว่า ก็ทำตัวให้เหมือนคนมีบุญน่ะ อันนี้สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นบุญที่เรามีอยู่เนี่ยที่เราคิดว่าเรามีบุญน่ะที่จะต้องมางานของโยมมา ฉันอาหารมาอะไรแบบนี้แล้วก็ถ่ายทอดบุญนี้ถ่ายเผื่อแผ่บุญของเราเนี่ยให้กับญาติโยม นี่แหละคือเป็นหน้าที่ของพระ การดำรงอยู่ของพระที่สำคัญที่สุดก็คือเมตตา นะพระอาจารย์พระครูท่านทำทุกอย่างนี้ด้วยความเมตตาของท่าน เมื่อกี้ได้ฟังท่าน ไปจนไปถึงว่าอีก4 ปีหรือว่าต่อจากนั้นไป สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ของญาติโยมเป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของญาติโยมรุ่นต่อๆไปท่านยังไม่ยึดติดในสิ่งที่ท่านจะต้องทำเจตนาของท่านแบบนั้นเพราะว่าอะไรทำเพื่อพระพุทธศาสนา ทำเพื่อพระพุทธศาสนาพอเราทำเพื่อพระพุทธศาสนานี่เราก็จะ สบายใจคนนำทำก็สบายใจคนที่ ตามผู้ทำก็สบายใจ เป็นที่เพาะปลูกของญาติโยมของรุ่นต่อๆไปเรื่อยๆเราไม่เคยคิดหรอกว่าคือที่ตรงนี้นะ ผ่านมาตั้ง100 ปี200 ปีแล้วจะเป็นที่ที่ก่อเกิดพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น ไม่เคยคิด ไม่ได้ยินซี่ตรงนี้จะเป็นที่ที่ได้ยินเสียงสวดมนต์ที่นี่จะได้ยินเสียงที่ พระสงฆ์มานั่งฉันเพลแล้วก็ญาติโยมถวายทาน นะแล้วก็สืบทอดประเพณีวัฒนธรรมแบบนี้เหมือนที่โยมแหม่มได้ ถวายเสียงนะเป็น เพลงที่เกิดขึ้นที่โยมแหม่มร้องวันนี้ก็เลือกเพลงที่ เกี่ยวกับธรรมะทั้งนั้น เกี่ยวกับประเพณีเกี่ยวกับวัฒนธรรม เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นความงดงามของ ประเทศไทยของเราหรือว่าวัฒนธรรมไทยของเรา ที่ได้ยินได้ฟังวันนี้ นี่แหละก็คือเป็นสิ่งที่ ความสมบูรณ์ของการทำบุญในวันนี้ เพราะฉะนั้นบุญอันใดที่เกิดขึ้นในวันนี้อาตมาก็
สาธุสาธุ
นะก็พระสงฆ์ทั้ง5รูปนะทั้งหมดนี้ท่านก็ได้ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญบุญมา ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน
สาธุ
มีความสุขความเจริญนะท่านที่ เป็นคุณแม่วันนี้นะเราถือว่าเรามาทำบุญ
พี่จำศรีเด้อบักทั่วเจ้าเด้อถวายพระเด้อได้บุญนำกันพี่
บูชา คุณแม่ของเราทุกคนมีแม่พระสงฆ์ เองท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็ไม่มีแม่ ท่านก็เลยต้องหาแม่นี่แหละก็ได้ แม่ออน แม่นิออน แม่ทัน แม่แหม่มแล้วถึงแม่แอดอยู่ไหนครับแม่แอด แล้วก็คุณแม่ทุกท่านนี่แหละเป็นแม่ของพระ เป็นแม่พระ เป็นแม่ของพระสงฆ์นั่นเอง นะก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะ ในฐานะที่ ทุกท่านมีบทบาทในการเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนาในฐานะที่เป็นเพศแม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม
สาธุ
ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ อ่ะแม่วิไลรับพรนะคะแม่วิไล
วินิมุตโต สัพพสันตาภ
หยาดน้ำ
วาชิโตสัพพเวรมเตกันโตนิพุโตจตุวังภวสาภิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ท่านฉันอิ่มนานแล้วนะคะแต่ว่าฟังเทศอยู่
ภาลัง
ท่านฉันอิ่มตั้งนานละเพิ่นฟังเทศอยู่
ลาภังโสติภะกยังสุขังปรังสิริอายุจวันโนจะบุกังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโส
โอ้ยดูช่างของเราซะเนี่ย
ที ภาวันตุเต
พระสงฆ์ก็ฉันเสร็จตั้งนานแล้วแต่ท่านได้สนทนาได้คุย นะคะตังภาวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สาธุถ่ายรูป